เรื่องของวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่ง วาจาก็คือคำพูดนะคะ วาจาสิทธิ์จะศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ ถ้าไม่มีสติร่วมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนมีปัญหากับชีวิตก็คือพูดโดยที่ไม่ได้คิด นะคะ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะคิดก่อนพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย วาจาเวลาเราจะเปล่งออกมาเนี่ยยังไงก็ตามจะต้องมีการกลั่นกรองก่อนตลอดนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับธรรมะในเรื่องของคำพูดเนี่ยพระพุทธองค์ก็ได้สอนอยู่แล้วว่า การพูดช้า การกลั่นกรองหรือการที่ยอมเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว จะทำให้มีความรู้มากขึ้น แล้วการที่จะพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา 1 เราไม่ถูกดูถูกด้วย 2 คือคนอื่นก็จะเคารพในคำพูดและการวางตัวของเรา อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆในเรื่องของคำว่าวาจา จริงๆเราต้องใช้หลักจิตวิทยาเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้หลักจิตวิทยาเนี่ยมันจะไม่มีวาจาที่สวยหรูแล้วเหมาะกับคนคนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกว่า วาจาจะศักดิ์สิทธิ์หรือจะพูดกับใครเนี่ยเราจะต้องดูตามเหมือนที่พระพุทธองค์สอนเลย บัวสี่เหล่านะคะ บัวเหล่าที่1ควรจะใช้วิธีไหนเหล่าที่2เป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพี่คุยกับโยมอยู่อย่างเงี้ยหลวงพี่ก็จะต้องรู้ว่าหลวงพี่ควรที่จะหยิบเรื่องอะไรมาพูดเพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ มีความที่น่าเชื่อถือแล้วทำให้เป็นกัลยาณมิตรกันต่อไปไม่สร้างศัตรูกันเกิดขึ้นด้วย เพราะถ้าบางครั้งพูดแทงใจดำเกินไปก็เสียเหมือนกัน พูดอย่างไรให้มีบุญบารมีวาสนา จริงๆมันก็จะมีการเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นการลงนะหรือว่าการทำสาริกาลิ้นทอง แต่ตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของเมตตาเอ็นดู แต่พูดให้มีบุญวาสนาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการที่เราให้พรคน โยมด้วยกันเองเนี่ยสามารถมอบสิ่งดีๆด้วยกันได้ แต่ว่ามันจะต้องมาจากจิต จิตใต้สำนึกเท่านั้น ถ้าจิตใต้สำนึกเราไม่ดี แต่วาจาเราเปล่งออกไปดี มันก็ไม่ได้เกิดผล มันต้องร่วมด้วยทั้งจิตทั้งความรู้สึกแล้วก็คำพูดที่ออกมาด้วยความจริงใจ บารมีจะเกิดวาสนาจะเกิดแล้วก็ความเมตตาจะเกิด วาจาสิทธิ์ต้องอธิษฐานอย่างไรให้เกิดผล จริงๆมันมีตัวช่วยหลายอย่างเพื่อจะทำให้วาจาเราศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น หรือว่าเป็นที่ให้คนรักมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามก็คือต้องคิดแล้วก็คอยเตือนสติตัวเองเพื่อให้มันได้ผลว่าเราจะพูดอะไรออกไป หรือเราจะต้องมีการซ้อมคำพูดเหมือนกันคิดกลั่นกรองก่อนแล้วค่อยพูดออกมามันถึงจะได้ผลจริงค่ะ เรื่องของวาจาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปริมาณคนทำบาปที่ตกนรกในปริมาณเยอะที่สุดเลยต้องใช้คำนี้ข้างล่างนะคะคนที่ผิดศีลข้อนี้โกหกมุสาพูดเท็จแล้วก็พูดทำร้ายจิตใจคนนะคะถึงแม้เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้พูดเท็จแต่เราพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นแทงใจดำทำให้เขาเสียใจมันคือการทำบาปทางตรงเป็นการสร้างศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นบาปเล็กน้อยแต่ตกนรกเยอะมากอยากให้กลับมาตั้งสติแล้วก็คิดก่อนพูดให้มากที่สุดเวลาจะพูดกับใครเนี่ยเราพูดดีกับเขาเขาก็จะพูดดีกับเราสิ่งดีๆก็จะเกิดกัลยาณมิตรก็จะเกิดจะไม่มีการทำร้ายกันแล้วเรื่องของการตกนรกก็จะน้อยลงด้วย ขอแบ่งเป็นสายเทพก่อนเนาะสายเทพปีนี้ดังๆก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณกับท่านยมแล้วก็พระกฤษณะพระกฤษณะคนอาจจะไม่รู้จักซึ่งจะเป็น ปางเดียวกับพระนารายณ์นะคะเป็นนารายณ์อวตารพระกฤษณะเนี่ยท่านจะช่วยในเรื่องของที่ดินเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วก็เรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองรวมๆว่าบางครั้งการที่เราขอเพียงจุดใดจุดหนึ่งแต่ขาดเรื่องของความรักความเมตตาขาดในเรื่องของคำพูดที่จะพูดให้คนรักเนี่ย มันทำได้ยากนะประสบความสำเร็จยากมากๆเพราะฉะนั้นพระกฤษณะเนี่ยกับท่านยมรวมกันแล้วช่วยได้นะคะแต่ถ้าสำหรับอยากมาไหว้ที่เชียงใหม่นะหลวงพี่เวลามาจะขึ้นมาทุกปีปีละประมาณ2ครั้งวัดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ1วัดผาลาดนะคะวัดที่2คือวัดเจ็ดยอด2วัดนี้จะเป็นวัดหลักแล้วก็จะมาไหว้ยักษ์กุมพันธ์ที่วัดเจดีย์หลวง3วัดนี้ก็คือจะมาตลอด ควรสวดบ่อยๆเนาะจริงๆแนะนำเป็นยอดพระกันไตรปิฎกนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าการเงินติดขัดแต่คนที่รู้สึกว่าดวงตกจริงๆให้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรใช่2บทนี้คือ หนักๆแล้วก็ได้บุญแบบจัดเต็มใช่เปลี่ยนดวงได้เลย